เราก็บอกคนอื่นว่าอย่าสปอยเนี่ยเยอะนะ พอถึงทีต้องพูดเองจริงๆเนี่ยเราจะพูดมันยังไงว่าหนังเรื่องเนี้ยให้มันไม่สปอย เพราะว่าตลอดทั้งเรื่องมันมีสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งใหม่ แล้วมันมีการเฉลยสิ่งต่างๆที่เราได้เห็นในตัวอย่างออกมาเต็มไปหมดนะครับ ว่าที่เราได้เห็นในตัวอย่างความจริงแล้วในหนังเนี่ย คุณแซมไรมี่ผู้กำกับเขาใช้งานมันยังไงเนี่ย โอ้โห มันพูดไม่ได้สักอย่างเลย <laughs> อ่ะ จะพยายามก็แล้วกัน ดังนั้นพร้อมแล้วเราไปพร้อมๆกันครับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ครับ ผมบอกเสมอครับว่าหนัง Doctor Strange ภาคนี้ที่ใช้ชื่อว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ย เป็นงานที่ โอ้ยอย่าว่าแต่แฟนหนัง Marvel เลยครับ คือแฟนหนังซูเปอร์ฮีโร่ไม่ว่าจะเป็นฝั่ง ดี ซี หรือฝั่ง Marvel Sony ที่แบบเหม็นๆ คนออกแบบ เอ็ม ซี ยู หน่อยเนี่ย เขาก็รอคอยครับ เพราะว่า นอกจากการเป็นหนังภาคต่อของ Doctor Strange นอกจากการเป็นหนังเรื่องที่ ยี่สิบแปด ของ เอ็ม ซี ยู มันคือการกลับมากำกับหนังฮีโร่อีกครั้งหนึ่งของแซมไรมี่ครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับ แซมไรมี่เคยทำ Spider-Man ไว้ แล้วไอ้ที่หนังซูเปอร์ฮีโร่มันยิ่งใหญ่เกรียงไกรได้อย่างทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่ารากฐานที่แซมไรมี่วางเอาไว้ใน Spider-Man ที่โทบี้แม็กไกวร์เล่นน่ะ และแกก็ทำจบไปแค่ สาม ภาคครับ แล้วก็หนีไปทำอย่างอื่นไปเป็นโปรดิวเซอร์ ไปทำ Drag Me to Hell ไปทำไปทำอย่างอื่นอีกมากมายครับ จนเรารู้สึกว่า กับ Marvel Cinematic Universe กับ Marvel Studio เนี่ย ดูท่าแซมไรมี่ก็น่าจะไม่ได้ยุ่งด้วยแล้วล่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เห็นครับว่า Marvel เขาไม่ได้เลือกจะใช้ผู้กำกับที่เป็นขาใหญ่ละ ตอนเริ่มต้นเขาก็มีการพยายามทำอะไรแบบนั้นอยู่ครับ มีการใช้เคนเนตบรานา มีการใช้คนต่างๆ แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยดูเหมือนเขาอยากจะได้ผู้กำกับที่ที่เป็นหน้าใหม่ หยิบมาจากงานหยิบมาจากผู้กำกับซีรีส์หยิบมาจากผู้กำกับรุ่นใหม่ที่มีผลงานโดดเด่น เอามาทำงานให้กับตัวเอง มันก็เลยดูไม่มีแววฮะว่าเราจะได้เห็นแซมไรมี่กลับมากำกับหนังฮีโร่อีกครั้งหนึ่ง แต่ทันทีที่สกอตต์เดริกสันผู้กำกับหนัง Doctor Strange ภาคแรก มีข่าวว่ามีปัญหากับ มาเวลเพราะว่า Creative Idea ไม่ตรงกันถอนตัวออกไป อยู่ๆเควินเฟกีประกาศเฉยเลยฮะว่า Doctor Strange ใหม่จะเป็นแซมไรมี่แล้วข่าวก็มาเรื่อยๆครับ เป็นแซมไรมี่ไม่พอจะมีการใช้ความเป็น horror แบบแซมไรมี่ทำด้วย แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เริ่มได้ยินเรื่องราวแล้วก็รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ Doctor Strange ภาคนี้ออกมาเต็มไปหมดครับ ไม่ว่าคุณจะได้ดูสื่อในการโปรโมทเหล่านั้นหรือไม่ก็ตามนะครับ หนังเรื่องนี้น่าดูสุดๆครับ เราอยากรู้ว่าเขาจะเอายังไงกับ Doctor Strange ภาคนี้ ผมไม่ชอบ Doctor Strange ภาคแรกครับ ผมว่ามันไม่สุด ผมว่ามันแปลกๆ โอเค visual ที่เราได้เห็นในจอมันเจ๋ง ตัวละคร Doctor Strange มันเข้าท่า แต่เรื่องที่เราได้ดูมันไม่ค่อยสนุกครับ ผมเองแอบหวังครับว่าถ้าแซมไรมี่ทำเนี่ยมันน่าจะสนุกนะ แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่มันตื่นเต้นกับ Doctor Strange ภาคนี้มากๆก็คือ มันไม่ได้เพิ่งจะเป็นที่ Doctor Strange นะครับ มันเป็นกับหนัง marvel ประมาณ สามสี่ เรื่องท้ายๆ โดยเฉพาะไอ้ phase ใหม่เนี่ยตั้งแต่หลังโควิดมาเนี่ย คือตัวอย่างเขาไม่ค่อยเล่าครับ ไม่เปิดเผยผู้ร้าย ไม่มีการเล่าพล็อตในตัวอย่าง มีแต่ footage ของหนังฮะเอามาต่อให้เราดูโดยมันไม่ประติดประต่อแล้วเราเดาไม่ออกว่าเขาจะเล่าหนังอะไรอยู่ หลายครั้งเป็นการใช้ footage ช่วงเดียวด้วยซ้ำไปครับ พอ Doctor Strange ปล่อยมาออกมาแบบนี้เนี่ยเหมือนกับโยนจิ๊กซอว์อะไรไม่รู้สเปะสปะฮะให้เราได้เห็น แต่เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้เล่าพล็อตครับว่าในหนังภาคนี้มันเป็นเรื่องราวของอะไรที่จะเกิดขึ้นกับตัวละคร Doctor Strange เท่าที่เรารู้เป็นจิ๊กซอว์ที่เขาโยนมาให้ก็คือ มันมี Doctor Strange กลับมาแน่นอน เราเห็นวองกลับมาด้วย เฮ้ย มี Wanda แม็กซิมอฟกลับมาด้วย เราเห็นตัวละครใหม่ ชื่อว่าอเมริกันชาเวส คนก็ไปค้นดูใน comic ใน comic ครับว่าอเมริกันชาเวสมีความสามารถ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนั้นแบบนี้ แต่ก็ไม่ได้บอกเราครับว่าตัวละครทั้งหลายเขาจะมายำผสมกันออกมาเป็นแบบไหน สุดท้ายพอเข้าไปได้ดูด้วยความที่เขาไม่บอกอะไรเราแบบนี้แหละครับ โอเค ต่อให้หลาย ๆ ตัวอย่างหรือว่า ที วี spot มันจะมีการเปิดเผยบางอย่างที่คนอยากจะไปรู้ในโรงก็ตามนะครับ แต่ความเชื่อมโยงอ่ะมันก็ไม่ได้เชื่อมโยงให้เราครับ ว่าเรื่องมันจะเล่าเรื่องอะไร ดังนั้นสำหรับผมในการไปดู Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกค่อนข้างจะตื่นเต้นกับเรื่องที่มันเล่าไปครับ เอาเป็นว่าตื่นเต้นตั้งแต่ฉากแรกนะครับ ใครดูแล้วน่าจะเข้าใจครับว่าเฮ้เข้าไปปุ๊บ ผมรู้สึกเหมือนแบบฉายผิดปะวะ มันฮะต้องขยี้ตานะครับ มันเริ่มตรงนี้เลยเหรอทำไมเริ่มตรงนี้วะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแรกมั้งครับ อาจจะไม่ถึง สิบ นาที ห้าถึงเจ็ด แล้วกัน จนผมแบบนี่เริ่มแบบนี้เลยเหรอ ใช่ครับ ใช้คำนี้ เริ่มแบบนี้เลยเหรอ แล้วเรื่องก็ค่อยๆเล่าไปเรื่อยๆ ผมสนุกและตื่นเต้นกับเรื่องราวที่เขาค่อยๆมีการปล่อยออกมาเรื่อยๆ จริงๆครับ สนุกมากครับ แล้วใครบอกว่านี่คือ Doctor Strange ที่แซมไรมี่ผู้กำกับสไปเดอร์แมนเป็นคนกำกับ ผมว่าไม่ใช่ครับ ผมว่าไอ้แซมไรมี่คนที่มากำกับ Doctor Strange in the Multiverse of Madness เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แซมไรมี่เดียวกันกับที่กำกับสไปเดอร์แมนฮะ มันคือไอ้แซมไรมี่ที่ทำผีอมตะครับ Evil Dead sense โอเค sense ความเป็นสไปเดอร์แมนมันก็มีอยู่นิดหน่อยแหละ แต่โอ้โห Doctor Strange ภาคนี้คือผีอมตะครับ แล้วไม่ใช่ผีอมตะที่เป็น Evil Dead หนึ่ง กับ สอง นะ มันคือ Army of Darkness ถ้าใครเคยดูกองพันซี่โครงเนี่ย หนังภาคที่ สาม ในชุดไอ Evil Dead เนี่ย ผมว่าจะเข้าใจอันนี้ฮะว่า ใช่ Evil Dead หนึ่ง กับ สอง เนี่ย มันเป็นสยองขวัญนะ โอเค มีตลกบ้าบอไหมมี แต่ base สยองขวัญ แต่ไอกองพันซี่โครงเนี่ย Army of Darkness เนี่ย มันสยองแล้วมันตลก แล้วมันแฟนตาซี บ้าบอคอแตก มันเอามาใช้งานใน Doctor Strange ครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยับเขยื้อนของตัวละคร รวมไปถึงดีไซน์ต่างๆนะครับ ผมดูเนี่ย ผมผมทึ่ง marvel ฮะ ผมทึ่ง marvel ว่า marvel ที่เราเคยได้ยินว่า จำกัดไอเดียหรือว่าครีเอทีฟของผู้กำกับมากๆเนี่ยเราเคยได้ยินว่า Marvel Studio เผด็จการคนนั้นคิดต่างไม่ได้ต้องเอาออกไปเปลี่ยนเอาคนใหม่ที่คิดแบบเราเข้ามามีผู้กำกับหลายคนถอนตัวออกไปเพราะว่าไม่อยากจะทำตามคำสั่งของเควินไฟกีแต่ระยะหลังๆผมว่าไม่ใช่แล้วครับไอ้แซมไรมี่เนี่ยทำในแบบที่ตัวเองอยากทำจนผมสงสัยเลยครับว่าเควินไฟกีให้นาทำขนาดนี้เลยวะเนี่ย <laughs> แต่อย่างไรก็ตามครับพอพอเรานึกย้อนไปอ่ะมันเป็นช่วงระยะหลังๆครับโดยเฉพาะ สองสาม เรื่องหลังอ่ะเราจะเห็นชัดๆเลยครับว่า Marvel Studio เขาเปลี่ยนทางครับเขาไม่กำหนด direction ผู้กำกับมากนักละเราเห็นโคลอีเจ้าได้ทำ Eternal แบบนั้นเนี่ยเราได้โอ้โหมันชัดเจนแล้วครับว่า Marvel เขาให้อิสระผู้กำกับในการใส่สิ่งที่เป็นตัวตนของตัวเองมากขนาดไหนยิ่งมาถึงไอ้ Doctor Strange in the Multiverse of Madness แบบนี้เนี่ยมันยิ่งยืนยันชัดเจนครับว่าโอ้โหความเป็นแซมไรมี่ที่อยู่ในผีอมตะเนี่ยมันช่างกระจัดกระจายอยู่ในนี้เต็มไปหมดเลยครับผมทึ่งกระทั่งว่าในมีตำราตำรา คือตำรามันอยู่ในเรื่องอยู่แล้วแต่ใครเป็นแฟนแฟนหนังแซมไรมี่เห็นตำราก็ต้องนึกถึงตำราเล่มนั้นในหนังแซมไรมี่นะฮะดังนั้นด้วยความที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเคยมีปัญหากับหนัง marvel โดยตลอดเนี่ยผมเคลียร์ได้สบายเลยนะครับผมมักจะพูดอยู่เสมอครับว่าผมเองอ่ะผมไม่ตื่นเต้นและหนัง marvel อ่ะเอ่อตัวอย่าง Thor Love and Thunder มาผมก็เฉยๆ ผมก็เออเออเดี๋ยวก็ดูแหละยังไงก็ต้องดูแหละดูตามหน้าที่ เออกลิ่นรสของหนัง marvel หลังๆเขาก็ทำเขาก็ทำแบบนั้นนะฮะเขาก็มีแนวทางอย่างชัดเจนมีไวยากรณ์ในแบบของตัวเองแบบที่แบบที่ไม่มีทางผิดหวังนะครับคือเขาเก่งอะนะเขาก็ทำมีฝีมือที่ดีในการทำหนังอะแต่ในขณะเดียวกันมันก็ช่างไร้ความตื่นเต้นนะครับมันช่างดูคล้ายๆกันไปหมดนะครับแต่ Doctor Strange ไม่ใช่ฮะโอ้มันมันเพลินฮะมันแตกมันช่างแปลกและแตกต่างมันช่างไม่ดูเป็นหนัง marvel แบบตามขนบเออมันมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูงแล้วคราวนี้โอ้ถอนคำสาป Doctor Strange ภาคแรกได้สนิทเลยครับเนื้อเรื่องที่มันเคยไม่สนุกอะภาคแรกอะผมไม่ซื้อเลยไอ้ดอมามูไอ้กลับย้อนเวลากลับไปกลับมาไอ้แมดแมคคิวเซนทำไมไม่ค่อยเก่งแบบนั้นผมไม่ซื้อเลยฮะผมว่าไม่สนุกเลยอะ Doctor Strange ภาคแรกอะคอนเซปต์โดยรวมคามาทาสไอเดียโลกแบบการปล่อยพลังดูเป็น cut ๆดูเป็น scene ๆเนี่ยมันเจ๋งนะ Doctor Strange ภาคแรกเนี่ยดีไซน์มันเข้าท่าแต่เรื่องโดยรวมมันไม่สนุกครับแต่ภาคนี้ผมว่าเรื่องโดยรวมมันสนุกดี เราเดาไม่ออกนะครับว่ามันจะไปออกหน้าไหนอะเหตุการณ์มันกลายเป็นแบบนี้แล้วมันจะต้องแก้ไขแบบไหนเอาแล้วพอมันเป็นแบบนี้มันจะทำยังไง โอเค หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันง่าย มันก็ง่ายแล้วฮะ ผมผมใช้คำนี้ดีกว่า ผมรู้ละ ผมว่า Doctor Strange เนี่ยที่แซมไรมี่ทำเนี่ย มันค่อนข้างจะลงตัวในในความพยายามจะทำหนัง marvel ให้มีประเด็นที่จริงจัง มีการเล่าเรื่องที่ซีเรียสอยู่บ้าง แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเป็น marvel ที่น่าสนใจฮะ ก่อนหน้านี้ผมเคยพูดถึง Moon Knight ว่าแหมตอนเป็นอินเดียนาโจนส์ผมชอบมากเลยนะ มันดูเหมือนหนังมัมมี่ มันดูหนังเหมือนหนัง adventure มันดูเหมือนหนังขุดสุสานขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าอะไรแบบนั้น แต่พอมันแบบมันเล่นเรื่องปมจิตวิทยานะครับ เออ มันจะพยายามยากไปไหนนักหนาวะ คล้ายๆกับตอน Eternal นะฮะ โอ้ทำเรื่องยากทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอ่ะ อยากจะเป็น ดี ซี หรือยังไง ผมชอบล้อเลียนแบบนี้ฮะ ว่าหลังๆหนัง Marvel อยากจะทำให้มันดู dark ดูยากดูเครียด อยากจะเป็น ดี ซี หรือยังไง Doctor Strange ทำเรื่องนี้ได้ลงตัวที่สุดฮะ คือเล่าพล็อตของตัวเองที่ตัวเองอยากเล่า ซึ่งในพล็อตนั้นมีความจริงจัง แต่ในความจริงจังที่ว่าก็มีส่วนผสมที่น่าสนใจอยู่ในนั้น เออ ผมว่าโดยรวมมันเลยกลายเป็นหนังที่ดูแล้วสนุกดีครับ สนุกและบันเทิงในแบบที่ ผมว่าสำหรับผมหนัง Marvel ไม่ได้สนุกแบบนี้มาพอสมควรแล้วนะครับ โอเคสไปเดอร์แมนมันสนุก แต่สไปเดอร์แมนมันสนุกแบบสนุกสนุกสนุกนะฮะ มันแบบมันก็สนุกแบบสไปเดอร์แมนเนาะ มันไม่พิเศษเท่าไหร่ มันพิเศษที่มีคนนั้นคนนี้มาปรากฏตัวนะครับ แต่ด้วยความเป็นภาพยนตร์ที่มันมีความพิเศษในแบบของตัวเองเนี่ย เออ ผมว่า Doctor Strange ทำได้ดีครับ แต่อย่างไรก็ตาม ใช่ว่า Doctor Strange in the Multiverse of Madness จะไม่มีข้อเสียครับสำหรับผมนะ คนอื่นไม่รู้เป็นยังไงนะ ผมอ่ะค่อนข้างคาดหวังเรื่อง Multiverse เพราะว่าเราเขียนสกู๊ปเราเล่าเรื่องของ Multiverse ที่อยู่กับ Marvel Cinematic Universe มา มานานพอสมควรครับ เราได้ดูเรื่อง คือเรารู้จัก Multiverse มาตั้งแต่ตอน Infinity War จบ Endgame มีการพูดเชื่อมโยง ไอไอไอ The Ancient One มีการอธิบาย หลังจากนั้นก็มีการพูดถึงมาเรื่อยๆครับ โลกิก็พูดถึง Multiverse แล้วก็มี mechanic ของ Multiverse บางอย่างมาอธิบายเรา โอ้สไปเดอร์แมนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มีเรื่องราวอีเวนท์ที่มันเกี่ยวกับ Multiverse แบบค่อนข้างอลังการ แต่พอมาถึง Doctor Strange เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันควรจะเป็นการหยิบเอาประเด็นเรื่อง Multiverse ที่มีการปูร่างเอามาตลอดเนี่ย ปูเขาเรียกปูทางมาตั้งแต่ Avengers Endgame เป็นต้นมาเนี่ย คือเอามาขมวดแล้วก็สรุปอยู่ในอันนี้จะไปต่อหรือไม่ไม่มีปัญหาครับ แต่มันควรจะเป็นทั้งหมดที่เป็นภาพใหญ่ที่เราเคยเห็นมาแล้วขมวดรวมเอามาอยู่ใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness แต่ไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปคนเดียวหรือเปล่าครับ ผมรู้สึกเหมือนกับว่า Multiverse ที่อยู่ใน Doctor Strange มันก็เป็น Multiverse ของมันต่างหากนะฮะเขาก็เล่าเรื่อง Multiverse ในกลไกในแบบของเขาที่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เชื่อมโยง ไม่ได้ยุ่งอะไรกับไอ้เรื่องที่เคยเล่าหรือว่าเคยเกริ่นกันมา พูดง่ายๆก็คือต่อให้ Marvel Cinematic Universe ไม่เคยเกริ่นเรื่อง Multiverse มาก่อนเลย อีเวนต์ใน Spider-Man ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกิไม่เคยมีอันนั้นเกิดเนี่ย Doctor Strange ผ่ามาแล้วเล่าอันนี้เลยเนี่ยผมก็ว่าไม่เป็นไรว่ะเออมันก็เลยทำให้เข้าใจได้ว่าหลายคนรู้สึกไม่ค่อยเต็มอิ่มกับความ Multiverse ในเรื่องผมก็ไม่ค่อยฮะผมก็ไม่ค่อยผมก็เฉยๆแล้วก็รู้สึกว่าแหมอุตส่าห์ Multiverse of Madness เนาะมันน่าจะ Madness ได้กว่านี้อีกหน่อยนึงเอออยากจะให้มันอยากจะให้มัน Madness ได้กว่านี้อีกหน่อยนึงมันดูแบบพูดแบบตรงไปตรงมาก็คือ ดูใช้ Multiverse ไม่ค่อยคุ้มนะฮะดูมันง่ายนะฮะดูมันไม่ Madness นะครับดูมันไม่ยุ่งเหยิงอ่ะคือด้วยความที่เราดูหนังแบบอะไรอ่ะเอ่อฝันซ้อนฝันซ้อนฝันนะฮะ Inception เออผมเข้าใจว่าด้วยความที่มันยุ่งเหยิงถ้าจะ Madness ยุ่งเหยิงมันน่าจะมันน่าจะ Madness ยุ่งเหยิงเหมือนไอ้โนแลนทำ Inception แบบนั้นมากกว่าป่ะฮะมันดูไม่ค่อยมีผลกระทบต่อกันไม่มันดูง่ายๆนะฮะเออมันดูง่ายๆเขาอาจจะเขาอาจจะอยากให้มันเป็นแค่นี้ก็ได้นะฮะเข้าใจได้เขาอาจจะให้เขาเขาอาจจะอยากให้เป็นประมาณแค่นี้เอออีกอันนี่นั่นคือหนึ่ง ในความไม่ได้ไม่ดี แต่เขาทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากเห็นน่ะน้อยไปหน่อยอีกอันหนึ่งก็คือสิ่งละอันพันละน้อยที่เขาปล่อยมาโปรโมทนะครับต้องยอมรับว่ามันสร้างความหวังครับ ผมไม่บอกว่าอะไรเลยนะครับอ่าผมไม่บอกว่าอะไรเลยนะแต่ระหว่างทางตั้งแต่ Doctor Strange มีการปล่อยตัวอย่างแรกออกมาจนกระทั่งถึงทีวีสปอตตัวสุดท้ายก่อนที่เราจะได้ดูหนังเรื่องนี้ในโรงเนี่ยมันเป็นการโปรโมทที่แหมช่างสร้างความหวังให้กับคนดูเหลือเกินครับ ไม่รู้แหละเราจะมโนจินตนาการสร้างทฤษฎีในสมองขึ้นมาเองอะไรก็ตามแต่มันมันมันสร้างความคาดหวังมหาศาลครับเกี่ยวกับ ไอเทมต่างๆเกี่ยวกับสิ่งละอันพันละน้อยต่างๆที่แหมเขาเอามาโชว์เนาะเหมือนขายของนะฮะเอาโชว์นี่กูมีนี่หนึ่งสองสามสี่เยอะแยะไปหมดเลยครับแต่หลายอันมันมันก็แค่นั้นนะครับเออมันก็แค่นั้นน่ะเราก็หวังเนาะว่าอยากจะให้มันถูกนำมาใช้งานและขยายความมันน่าจะสนุกกว่านั้นเออพูดตรงๆอ่ะคือถ้ามันถ้ามันเอามาใช้ได้อย่างคุ้มค่ามันน่าจะสนุกกว่านั้นน่ะแต่ในทางกลับกันผมก็คิดนะฮะว่า เออถ้ามันไม่ปล่อยแบบอะไรแบบนั้นออกมาเนี่ยมันก็เราก็คงจะไม่หวังนะ แล้วที่โผล่ออกมาก็น่าจะเพียงพออ่ะเออบางจังหวะอ่ะ ผมรู้สึกเหมือนเหมือนผมดู What If อยู่ครับแปลว่าอะไรตอนผมดู What If อ่ะผมมีปัญหาหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมดูแล้วผมไม่สนุกเลยคือผมรู้สึกว่าผมดูเรื่องเล่นๆอยู่ครับเอ่อในทีวีในในในซีรีส์ What If มันเป็นเรื่อง The Watcher พยายามจะบอกกับเราว่าถ้าเกิดมันกลายเป็นแบบนี้ล่ะ เรื่องราวมันจะกลายเป็นแบบไหนผมรู้สึกมันไม่เกี่ยวอะไรกับเส้นเรื่องหลักนะฮะมันก็เป็นเหมือนปาหี่เล่นๆนะฮะเออก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรอ่ะก็ไม่ได้สำคัญนะเอาพูดอย่างเงี้ยเออดังนั้นเรื่องที่เกิดขึ้นใน Multiverse of Madness หลายๆส่วน มันนำมาซึ่งความรู้สึกแบบนั้นฮะว่าเออมันก็ไม่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่สำคัญน่ะ ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีผลกระทบอะไรอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นก็ช่างมันน่ะเออมันก็เลยทำให้บางช่วงบางจังหวะมันหลุดหลุดออกไปจากหนังพอสมควรครับ แต่แต่แต่พอเข้าจังหวะสุดท้ายนะ ผมไม่รู้คนอื่นรู้สึกยังไงนะโอ้ผมชอบช่วงจังหวะสุดท้ายมาก สิ่งที่ Strange ทำเป็นอย่างสุดท้ายเพื่อชนะทุกอย่าง โอ้โห I love <laughs> ผมชอบเพราะมันแซมไรมี่มาก มัน very Sam Raimi ผมว่าผมไม่ได้ชอบ Doctor Strange เพราะว่ามันเป็นหนัง Marvel ที่สนุกหรอกครับ ผมจำได้ ผมเคยดู Spider-Man Sam Raimi ถามว่าสนุกไหม ผมสนุกนะ ก็มันสนุกอะ Spider-Man เขาทำดีอะแต่ผมซึ่งเป็นแฟนผีอมตะ ผมซึ่งดูไอกองพันซี่โครง Army of Darkness ไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ ผมรู้สึกอยู่ตลอดเวลาครับ ตอนดู Spider-Man ว่าไม่ใช่อ่ะ นี่ไม่ใช่แซมไรมี่อ่ะ มันไม่ใช่ มัน Spider-Man น่ะ แต่ทันทีที่แซมไรมี่ทำหนังเรื่อง Drag Me to Hell โอ้โห เรารู้สึกแบบ <laughs> โอ้ยนี่แซมไรมี่กลับมาแล้ว มันต้องแบบนี้ มันต้องอย่างนี้ถึงจะมัน ไม่ใช่ว่าไอ้แมงมุมมันกับหัวจูบกันเฉยๆ มันต้องอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อ Marvel Cinematic Universe Marvel Studio Kevin Feige ตัดสินใจว่าอยากให้แซมไรมี่ทำ Doctor Strange เป็นแบบนี้ ผมว่าไม่ผิดนะแต่ผมชอบ <laughs> ดูและอยากดู Army of Darkness ดังนั้นแล้วนะฮะ สรุป Doctor Strange in the Multiverse of Madness ถึงมีถึงจะมีจุดที่รู้สึกว่ามันช้าอยู่บ้าง มีบางอย่างที่รู้สึกผิดหวังและรู้สึกว่าคาดหวังแหมผมคาดหวังมันเยอะกว่านี้ อยู่หลายๆอยู่อยู่หลายจุดเหมือนกัน อะไรวะแค่นี้เหรออยู่หลายจุดเหมือนกัน แต่ความความผีอมตะในเรื่องนะครับ มันช่างมันช่างทดแทนสิ่งเหล่านั้นได้เหลือเกินครับ ดังนั้นไม่ว่าใครจะว่าอย่างไรก็ตาม Doctor Strange in the Multiverse of Madness ผมชอบครับ ผมชอบ ผมนั่งดูอยู่ผมผมรู้สึกว่าน้าคนนั้นน่าจะมีอีกสักหน่อยด้วยซ้ำไป <laughs> ผมชอบแซมไรมี่ ผมชอบหนังผีอมตะ ผมชอบกองพันซี่โครง ดังนั้นผมให้แปดเต็มสิบครับ <laughs>